สวัสดีค่ะ โครงการภูธารานะคะ วันนี้จะพามาชมแปลงที่ 6 นะคะเนื้อที่ 249 ตารางวา ราคาประมาณ 1.3 ล้านนะคะ นี่เลยวันนี้ฝนตกนะคะ มีหมอกลอยอยู่บนยอดเขาด้วย ตรงนี้ทางเข้า โครงการเป็นถนนคอนกรีตกว้าง 8 เมตรนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าแล้วบริเวณของแปลงก็ตามรั้วคาวบอยนี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะหันด้านข้างให้ชม ตามแนวรั้วคาวบอยมาเลยค่ะ และนี่คือด้านหลัง และนี่เป็นด้านข้างของแปลงนะคะ แปลงนี้มีต้นสักอยู่2ต้นนะคะ อันนี้เป็นด้านข้าง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นที่ของคนอื่นแล้วค่ะ ที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะ ของเราจะแค่แนวรั้วคาวบอย แล้วก็จะมีต้นกระบะพฤกษ์1ต้นนะคะ วันนี้หมอกลอยสวยมากเลย อันนี้เป็นพื้นที่ในแปลงนะคะ พื้นที่ตรงนี้สูงค่ะ ไม่ต้องถมเพิ่มแล้ว ปลูกบ้านได้เลยค่ะ แล้วนี่จะให้ชมหมอกที่ลอยอยู่บนยอดเขา นี่เลยค่ะ ฟินสุดๆเลย แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ 6 นะคะ อยู่ที่เฟส 1 สวยมากๆค่ะ วิวเขาจะล้อมเหมือนกันเลย ถนนทางเข้าโครงการเหมือนเดิมค่ะ ทางเข้าของเราที่ติดกับถนน ตอนนี้เริ่มขยายเป็น4เลนแล้วนะคะ ทางเข้ากว้าง 12 เมตรค่ะ แล้วก็ถนนในซอยเป็นคอนกรีตกว้าง 8 เมตร มีน้ำ มีไฟ มีรั้วคาวบอยให้พร้อมค่ะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านที่กำลังปลูกบ้านอยู่นะคะ ถ้าสนใจนัดชมสถานที่ได้ทุกวันเลยนะคะ เบอร์ 0864988022 โอนะคะ แล้วมาสัมผัสบรรยากาศที่มีหมอกอยู่บนยอดเขาอย่างนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ